เปิดตัวธาตุเหล็กพี่หมีมาได้ไม่นานกระแสตอบรับดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์จากตะกร้าร้านค้าธาตุเหล็กพี่หมีเปิดตัวมาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ก็มีรีวิวเข้ามาเยอะมากๆต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งวิดีโอน้องกันเข้ามานะคะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย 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 อร่อยมากๆเลยอะ
อร่อยไหม
อร่อย
ธาตุเหล็กพี่หมีอร่อยมาก ๆ ค่ะ
ธาตุเหล็กพี่หมีตัวนี้แม่นุ้ยตั้งใจคิดค้นมามากกว่า สาม ปีเพราะอยากให้ลูกๆมีร่างกายที่แข็งแรง พัฒนาการดีภูมิดี และเจริญอาหารอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากได้วิตามินธาตุเหล็กพี่หมี วันนี้แม่นุ้ยจัดโปรโมชั่นพิเศษ จะจัดโปรอะไรให้ไปดูกันเลยค่ะ
โปรโมชั่นธาตุเหล็กพี่หมีร้านแม่นุ้ยมาแล้วค่ะ หนึ่ง กระปุก สามสิบ เม็ดราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นต่อไปนะคะ ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี หนึ่ง กระปุกทันที รับไปเลยค่ะ สาม กระปุกราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท เฉลี่ยกระปุกละ สามร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ และโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ซื้อ สาม กระปุกแถม สอง กระปุกค่ะ รับไปเลย ห้า กระปุกทันที ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เฉลี่ยกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้นะคะ คุ้มที่สุดเลยค่ะ สนใจโปรโมชั่นไหนจิ้มตะกร้าด้านล่างนะคะ หรือเข้าชมไลฟ์สดจิ้มโปรไฟล์ขวามือนี้ได้เลยค่ะ รับคูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ